จเจริญสมาธิแล้วจักรู้ได้ตามเป็นจริงในยะที่สองพิขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจเจริญสมาธิเถิดพิขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริงคือจักสุย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงรูป ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เทียงจากสุวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงจากสุสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจากสุสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เทียง โสตะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงเสียงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงโสตวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงโสตสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขามสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะโะสตสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงคานะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงกลิ่นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงคานะวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงคานะสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงชิวหาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงรสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงชิวหาวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เทียงกายะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงโพธพพะ ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงกายวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงกายะสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มณะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงธรรมย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงมโนวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงมโนสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกข,ขมสุสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงพิขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดเพราะเมื่อพิขุมีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง